อัจฉริยะไลฟ์เดือดปมคลิปเสียงเรียกเงินแซนซัดแหลกบังแจ็คสิบแปดมงกุฎพร้อมเล่าเคยติดต่อมาหาวันเดียวกันกับทนายตั้มหลังจากเมื่อวานนี้แซนพร้อมด้วยทนายความส่วนตัวเดินทางไปออกรายการโหนกระแสพร้อมเปิดคลิปเสียงบังแจ็คบอกว่าอัจฉริยะวางแผนอยากคุยกับแซนเรื่องเงินซึ่งเนื้อหาในคลิปดังกล่าวมีดังนี้จากอเมริกาสิ่งที่ผมอยากจะคุยกับพี่เรื่องอัจฉริยะคือผมมีคลิปเสียงบางส่วนที่อัจฉริยะสสเต้และทนายกฤษณะเขาคุยกันและวางแผนกันคือสิ่งที่อัจฉริยะทำอยู่ผมก็ได้โทรไปหาน้องแซนเมื่อวานก็ได้ยินชื่อผมแล้วก็อาจจะกลัวกังวลอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้ตรงนี้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้เขากำลังวางแผนจะให้ตัวน้องแซนไปหาอัจฉริยะอัจฉริยะจะได้เคลียร์เรื่องเงินพอเคลียร์เรื่องเงินกับน้องแซนทีนี้จะได้ต่างคนต่างอยู่พยายามที่จะส่วนตัวกับน้องแซนเพื่อคุยเรื่องเงินผมรู้จักกับอัจฉริยะสสเต้และทนายกฤษณะเขาคุยกันทุกวันผมก็ได้อัดเสียงไว้ ส่วนนี้คือจะช่วยเหลือทางแซนจะช่วยอะไรได้บ้างให้เป็นไปตามรูปคดีผมไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่โทรมาคืออะไรเขาออกสื่อแต่ที่เขาต้องการคนละอย่างกับที่เขาพูดและล่าสุดนี้อัจฉริยะก็ไม่รอช้าไลฟ์เดือดซัดบังแจ็คว่าเรื่องคลิปเสียงบังแจ็ครับว่าโคตรเก่งรู้เบอร์โทรศัพท์แซนกระติก ไอ ดี ไลน์ทนายความแซนทนายกฤษณะสสเต้ทุกคนไปหมดตนไม่ให้ราคาสิบแปดมงกุฎของเมืองไทยบางแจ็คเคยติดต่อมาหาเมื่อวันที่หกเมษายนวันเดียวกันกับที่ติดต่อทนายตั้มซึ่งเคยบอกกับนักข่าวไปแล้วไม่ให้ราคาและไม่ใช่เรื่องจริงไม่เคยคิดจะไปเอาเงินใครเลยทุกวันนี้ไม่มีเบอร์แซนห้าคนบนเรือไม่มีเบอร์ใครจะไปคุยเรื่องเงินได้ยังไงประวัติอัจฉริยะก็ไม่เคยมีแบล็กเมล์เอาเงินใคร